ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนพี่ๆน้าๆอา พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ มาครับมาครับ พบกับผมอีกแล้วทิดโย คนซื่อจนเซ่อคนบ้านะครับ คนบ้าคนบอนะครับ มาครับมาคนบ้าครับบ้าครับบ้าบ้ารักตัวเองนะครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ข้าวหุงเองไข่ต้มเองนะครับ ส่วนผัดถั่วงอก วันนี้เรามีใส่หมูนะครับ ก็ที่จริงว่าอยากจะปรุงนะครับ จะว่าจะยั้งหยุดยั้งเรื่องกินเนื้อ สัตว์นะครับเนาะ ก็ถ้าผัดกินเองก็คงจะใส่แต่ไข่นะครับเนาะ ก็พอดีวันนี้ซื้อครับซื้อครับซื้อเอานะครับเนาะเพราะเราก็ไม่มีเวลาทำนะครับ วันนี้ นะครับเนาะ ก็อาจจะมีเวลาทำก็แค่ตอนเย็นๆนะครับ กับข้าวตอนเช้าก็คงจะทำไม่ทันนะครับเนาะ ก็เสริมด้วยนมนะครับ นม1กล่องนะครับ นมถั่วเหลืองจ้า ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็มากินข้าวกับผมนะครับ มาครับ กินเพื่อสุขภาพนะครับเนาะ วันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ถึงมีหมูก็ไม่เป็นไรเราก็กินเข้าไปนะครับ เพราะเขาทำมาแล้วนะครับ เราก็เพียงได้แต่ว่า ถึงเราไม่ได้ฆ่าโดยตรงไม่ได้ทำเองเลยนะครับ เราก็ กินเข้าไปแล้วเราก็อาศัยว่าเราแผ่เมตตาให้เขาบ้างนะครับนะ เวลาบางทีก่อนจะนอนนั่งสมาธิอะไรก็ได้แต่ว่าแผ่เมตตากรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมาให้นะครับ เพื่อ ขออภัยครับ ใช้เนื้อหนังมังสาของเขาเพื่อดำรงชีวิต ต่ออายุของเราไป ให้พ้นวันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าไปเครียดอย่าไปเครียด หลายคนเนี่ยอาจจะฟังแล้วจะเครียดก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ได้ทำไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับนะ เพียงแค่ว่าอยากให้ทำบุญอะไรกันบ้างอะไรนะครับนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอกทุกคนอาจจะทำอยู่แล้วทุกวันนะครับเนาะอาจจะมากกว่าผมด้วยซ้ำนะครับ ผมก็พูดไปเรื่อยตามภาษาคนบ้าคนบอนะครับ ก็จะได้ถือสากันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถึงเท่านี้นะครับโอ้ยหิวแล้วอุ้ยน้ำลายไหลแตกจกจกจกพูดลิ้นรัวรัวแล้วพี่น้องขออนุญาตจัดก่อนเด้อจดก่อนเด้อพี่น้อง วันนี้มีเพียงเท่านี้นะน้ำพงน้ำพริกก็ไม่มีนะครับเร่งรีบประหยัดงบนะครับเก็บไว้เพื่ออนาคตนะครับเนาะโอ้ยงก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 ครับ <laughs> เราเล่นหยอกหยอกหยอกครับ เราก็ประหยัดเพื่ออนาคตนะครับ หาได้ก็รู้จักใช้ นะครับ กินก็พอประมาณนะครับ ให้รู้จักเก็บรู้จักหอมออมแล้วก็ใช้ให้มันถูกประโยชน์ถูกที่ถูกทางนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับหมู่5ก็อย่าลืมผ่านไปครับไปก็ไปได้ครับตอนกลางวันนะครับเนาะตอนกลางคืนก็อย่าผ่านไปนะครับเพราะเขาปิดไฟนะครับประหยัดไฟนะครับ <laughs> หยอกหยอกล้อเล่นครับ ก็อย่าลืมทานข้าวกันนะทุกคนนะครับขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขและความเจริญนะครับ สำหรับคลิปนี้ทิดโยก็ขอ bye bye ไปก่อนนะครับขออนุญาตจดข้าวก่อนนะครับ อาจจะไม่เห็นตัวนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ฟังแต่เสียงอันหล่อเหลาของผมไปก่อนนะครับ ก่อนจะฟังก่อนจะกินข้าวเราฟังเพลงสักเพลงก่อนนะครับเบ้ยอลังงานสร้าง พี่หลงรักเธอเขาแล้วบ้า เนาะ ไข่ต้มครับไข่ต้ม รักจริงๆเลยแล้วมาครับมาครับกินข้าวกับผมนะครับมาด้วยกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทิดโยนำเนี่ยนะครับ เพื่อจะได้มีเงินมีทองก็ได้เอาหน้าตาออกมาโชว์ให้เต็มที่หน่อยนะครับช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ลงไปงั้นแหละครับถึงไม่ได้เงินไม่ได้อะไรก็ลงไปลงทุกวันนะครับสวัสดีครับ